ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของฤาษียืนนะคะ แล้วก็มีคาถาศักดิ์สิทธิ์ จริงๆแล้วถ้าจะเป็นทวารบาลก็ได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่มีลักษณะใส่ต่างหู ขมวดผม มีจมูกโด่งคิ้วติดกัน แล้วก็จะมีหนวดด้วยนะคะ อ่า ก็จะมีการใส่กำไร แบบนี้นะคะ เราจะเรียกว่ากลีบขนุนจำหลักภาพพระฤาษีนะคะ หรือกลีบขนุนจำหลักภาพฤาษี หินทรายนะคะ ชิ้นนี้มีความ อ่า ขนาดความสูงนะคะ อ่า แปดสิบแปด เซนติเมตร ศิลปะลพบุรีหรือศิลปะแบบนครวัดอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้จากการบูรณะปราสาทศรีขอรภูมิ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ ในเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ แต่ถ้าจริงๆแล้วโดยส่วนมากจะสร้างเป็นทวารบาลเสียมากกว่านะคะ ดังนั้นเมื่อสร้างเป็นพระฤาษีนะคะ ที่ยืนทำการดูแลอยู่นี้แปลว่าปราสาทแห่งนี้เป็นปราสาทขนาดใหญ่ แล้วก็มีการกระทำพิธีกรรม แล้วก็ถือว่าเป็นปราสาทสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ นั่นเองก็ศึกษาได้จาก อ่า กลีบขนุนอีกศิลปะหนึ่งเฉกเช่นเดียวกันนะคะ